มันมีความทุกข์ในเรื่องของการที่เราเนี่ยไม่อยากที่จะเสียทรัพย์สิน
สภาพจิตใจ
สภาพจิตใจต่างๆ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เขามีการเข้าไปช่วยเหลือนะครับเขาบอกว่าทหารเหล่าแพทย์เข้าตรวจสุขภาพครับสำหรับผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วม และก็ลดสภาวะเครียดจากสถานการณ์น้ำท่วมในครั้งนี้ด้วยครับ สถานการณ์น้ำท่วมที่อำเภอเมืองสุโขทัยนะครับที่หมู่ที่ 1 ตำบลปากแควตอนนี้เขาบอกว่าเริ่มคลี่คลายครับระดับน้ำที่ท่วมเนี่ยเริ่มลดลงแต่ยังคงมีบางพื้นที่ที่อยู่ต่ำกว่าระดับน้ำยมนะครับยังคงมีน้ำท่วมขังขณะที่หมู่ที่ 5 บ้านวังโพและก็หมู่ที่ 9 บ้านมะขามค่อมครับแล้วก็ซึ่งต้องบอกว่าบ้านมะขามค่อมเองเนี่ยอยู่ในพื้นที่ของตำบลยางซ้ายอำเภอเมืองสุโขทัยยังคงมีน้ำท่วมสูงครับเนื่องจากจุดนี้เนี่ยถนนคันดิน เป็นคันดินกั้นน้ำทั้งสองหมู่บ้านได้ถูกน้ำจากแม่น้ำยมไหลแรงกัดเซาะด้านล่างจนเป็นโพรงและก็พังลงมาทำให้น้ำจากแม่น้ำยมเนี่ยไหลทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนพี่น้องประชาชนในพื้นที่ แล้วก็พื้นที่ทางการเกษตรก็ได้รับความเสียหายด้วยนะครับกว่า 200 หลังคาเรือน จากจังหวัดสุโขทัยก็ตอนนี้ได้มีการเร่งช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ขณะที่พันเอกศักดิ์สิทธิ์นินจันทร์ครับรองผอ.รมน.จังหวัดสุโขทัยนะครับก็ได้ร่วมกับพันสร23บชร3นำโดยพันเอกเอกพลพิพัฒน์คุณโนปการนะครับผู้บัญชาการกองพันเสนารักษ์ที่ 23 กองบัญชาการช่วยรบที่ 3 ค่ายสมเด็จพระนเรศวร ขออภัยนะครับค่ายสมเด็จพระเอกาทศรสจังหวัดพิษณุโลกโรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนำนักเรียนนาย10ทหารบกนะครับเหล่าแพทย์เข้าพื้นที่ไปที่บ้านวังโพหมู่ที่ 5 และก็บ้านมะขามค่อมหมู่ที่ 9 ครับเพื่อที่จะเป็นการตรวจสุขภาพร่างกายให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบกับปัญหาอัคคีภัยจำนวน 30 รายด้วยกันนะครับ
ปัญหาอุทกภัยค่ะจำนวน 30 รายนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะเริ่มจะมีอาการเครียดจากภาวะน้ำท่วมค่ะเป็นเวลาหลายวัน การที่มีหน่วยแพทย์ทหารเข้ามาดูแลแล้วก็พูดคุยนะคะก็เป็นการช่วยลดอาการเครียดของพี่น้องประชาชนไปได้เป็นอย่างมากค่ะ อีกทั้งส่วนใหญ่นะคะจะต้องมีการเดินลุยน้ำเป็นเวลานาน จึงเกิดเป็นโรคน้ำกัดเท้าค่ะ แล้วก็มีบาดแผลนะคะ จากการที่ถูกน้ำท่วมขัง ทางทีมนักเรียนนายสิบทหารบกเหล่าแพทย์เนี่ยก็ให้การรักษาแล้วก็แนะนำจนสามารถที่จะคลายความกังวลให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยได้เป็นอย่างดี อีกทั้งทางทีมแพทย์นะคะยังได้เดินทางไปตรวจรักษาผู้สูงอายุ แล้วก็ผู้ป่วยติดเตียงที่บ้านที่ถูกน้ำท่วมนะคะ แล้วก็ไม่สามารถออกมาได้อีกด้วยค่ะสำหรับสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยนะคะตอนนี้เนี่ยคือต้องมีการตั้งศูนย์เฝ้าระวังปริมาณน้ำเหนือที่จะมาจากจังหวัดแพร่ที่อาจจะเพิ่มขึ้นแล้วก็มีปริมาณฝนที่ยังคงตกในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยโดยปริมาณน้ำที่ไหลผ่านประตูระบายน้ำบ้านหาดสะพานจันทร์อำเภอสวรรคโลกมีปริมาณน้ำไหลผ่านอยู่ที่ 667 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที มีความลึกอยู่ที่ 11.52 เมตร และที่จุดวัดน้ำ Y4 หน้าจวนผู้ว่านะคะ ปริมาณน้ำเนี่ยไหลผ่านอยู่ที่ 397 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ความลึกอยู่ที่ 7 เมตรด้วยกัน ขณะนี้นะคะมีการรายงานว่าน้ำที่ไหลล้นสปินเวย์เนี่ยจากอ่างทองนะคะ เข้าที่อ่างเก็บน้ำขออภัยค่ะจากอ่างเก็บน้ำแม่มอกนะคะ ไหลผ่านเข้าสู่เขตอำเภอเมืองสุโขทัยซึ่งจะมีผลกระทบในพื้นที่ตำบลวังทองแตงตำบลเมืองเก่า และก็ตำบลบ้านกล้วย จึงขอให้พี่น้องประชาชนนะคะ ที่อยู่บริเวณดังกล่าว เฝ้าระวังแล้วก็ติดตามสถานการณ์น้ำจากหน่วยงานราชการอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ
นี่เลยนะครับก็มีเจ้าหน้าที่ทหารเข้าไปในพื้นที่เพื่อที่จะไปดูแลสภาพจิตใจไปช่วยเหลือไปตรวจสุขภาพกันนะครับเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับคุณผู้ชม
ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ ใช่แล้วค่ะ จังหวัดสุโขทัยเนี่ยเป็นจังหวัดที่เขาบอกว่าก่อนหน้านี้นะคือจะได้รับผลกระทบหนักนะคะ
ครับ
แล้วก็มีการสร้างเขาเรียกว่าระบบป้องกันน้ำท่วม
อืม
แต่ตอนนี้เองเนี่ยคือปริมาณน้ำมันมากเกินกว่าที่
ครับ อืม
ระบบป้องกันน้ำท่วมเนี่ยจะสามารถที่จะปิดกั้นไว้ได้ในช่วงบ่ายของวันนี้เองนะคะ ในรายการ NBT North รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกัน เดี๋ยวคุณภูผาเองเนี่ย
ครับ
จะได้ร่วมพูดคุยกับทางท่านปภ.จังหวัดสุโขทัยอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดของปริมาณน้ำในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยณวันนี้เองเป็นอย่างไรบ้างและความช่วยเหลือเข้าถึงพี่น้องประชาชนมากน้อยแค่ไหนแล้ว
ครับผม
และที่สำคัญเป็นเกร็ดความรู้ในเรื่องของการที่
อืม
เรากำลังเผชิญอุทกภัยอยู่ไม่ว่าจะเป็นการใช้รถขับรถต้องลุยน้ำหรือรถน้ำท่วมเนี่ยเราจะใช้รถอย่างไรให้ปลอดภัยแล้วก็รถไม่พัง
ครับ
อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญก็คือในเรื่องของการใช้ไฟฟ้า
ครับ อืม
ในสถานการณ์น้ำท่วมเราจะใช้ไฟฟ้าหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างไรให้ปลอดภัย
ครับ